คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Prosperity Fortune Tree นะครับ ก็เป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับ เกมต้นไม้นะ มา วันนี้ขอเปิดหัวเป็นเกมแรกเลยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม รอบนี้มีเข้ามาที่ ห้าร้อย ก่อนเลยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเข้าไปดูอัตราการจ่ายของเกมสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชมก็จะมีเป็นสัญลักษณ์โบนัสนะครับ ตัว Y แล้วก็จะมีเป็นซองทองซองแดงด้วยนะครับ ตัวแพงสุดก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่ถูกก็คือจะเป็นพวกตัวอักษรนะครับ A K Q J นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆไปก่อนเลยกันนะครับ เกมนี้ฟีเจอร์โบนัสคือลงสามตัวนะ ได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมนะครับ แล้วก็มีให้ซื้อด้วยนะครับ มาจัดเลยครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมขอดู bet สักหน่อยแล้วกันนะครับ เกมนี้ bet สูงสุดก็อยู่ที่ สองพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อสักไม้แล้วกัน ซื้อไป bet น้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะ มาจัด bet ห้าบาทก่อนเลยนะครับ ซื้อไปไม้ละ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ดูซิว่าเกมใหม่จะแตกดีหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวเกมไปคร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เกมนี้มันจะเป็นเกมแนวสะสมตัวคูณนะครับ ถ้าใครเคยเข้าไปเล่นเกมค่าย Pragmatic Play นะครับ แล้วก็มาเล่นเกมนี้ก็คือเล่นไม่ยากนะท่านผู้ชม เกมนี้เวลาได้ลุ้นเข้าฟรีคือมันจะให้เราสะสมซองแดงให้ครบ สามซองนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นซองสีทองนะครับ ซองสีทองนี้มันจะจ่ายตัวคูณให้เราทุกรอบนะครับ แล้วก็รอบหมุนคือมีสามรอบนะ ก็คือถ้ามีซองสีทองสีแดงแล้วก็ตัวคูณตกลงช่องเนี้ย มันจะ respin ใหม่ให้เราสามรอบนะครับ อารมณ์มันคล้ายๆกับเกมปูปลาน้ำเต้าอยู่นะฮะ โอ้โห ดอกแรกก็โดนตุยแล้วนะฮะ ได้มาที่ ห้าสิบบาทนะ มาลุยต่อเลยครับทุกผู้ชม เดี๋ยวผมขอลุย bet ห้าบาทไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุนผมก็เหลือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เองนะครับ รอดไม่รอดยังไงเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูแล้วกันนะครับ บางทีเกมใหม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะแตกดีเสมอไปนะท่านผู้ชม ช่วงนี้เข้ามาเล่นก็พยายามแบบซอฟต์ๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เล่นได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่คนดูขอผมมาตั้งแต่ โอ้โห หลายวันเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่า <laughs> ฤกษ์งามยามดีเข้ามาจัดให้แล้วกันนะครับ มาลุยต่อเลยครับ โอเคครับผมได้มาที่ สี่ร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ มาจัดเบ็ดสิบไปเลยครับท่านผู้ชม ดูซิว่าของฟรีจะมีหรือเปล่านะครับ มาไหลต่อเลยเพื่อน โอเคสวยเรียบร้อย แหมเจอของฟรี bet สิบบาทครับผู้ชมดูซิว่าซื้อกับของฟรีเนี่ยอันไหนมันจะแตกดีกว่ากันนะครับ รอบนี้เอาดีๆหน่อยเพื่อน เออไหลไปครับ ผมว่าเกมนี้ถ้าไม่มีซองทองนี่ก็คือจบเลยนะ เพราะว่า ซองทองเนี่ยมันจะจ่ายเหมือนเพิ่มตะคูณให้เราทุกรอบอะท่านผู้ชม มา ขอซองแดงอีกซองหนึ่งนะครับ ได้เปล่า โอเคสวยเรียบร้อยแม่พับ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 ไปเลยเพื่อน อารมณ์เหมือนแบบสอยดาวอะท่านผู้ชม รอบนี้ขอสอยให้ร่วงแล้วกันนะครับ เกมนี้ใครเคยเข้ามาเล่นเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ เกมนี้คือตั้งแต่ออกตัวมานี่ผมเคยเข้ามาเล่นนอกรอบแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ดีเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้ก็คือ ก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ท่านผู้ชมขอมานะครับ ขอกันเข้ามาเยอะมากนะ <laughs> ว่าจะเข้ามาเล่นก็ ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นให้นะครับ มา ตอนนี้รีสปินเหลือที่สองรอบนะครับ มีตัวต่อหรือเปล่า เอาหน่อยเพื่อน รอบสุดท้ายครับผม สุดท้ายท้ายสุด มา โอ้โห เรียบร้อย ดูซิว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ต่อคูณนะ โอเคครับท่านผู้ชม มา รอบนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ได้มาที่ พันห้าร้อย นะครับ ก็ยังดีกว่าที่เราซื้อไปนะ <laughs> ซื้อไปนี้ไม่ไหวเลยนะครับ มา เดี๋ยวผมขอกระโดดเป็นเบ็ดห้าสิบแล้วกันนะครับ จัดออโต้ไปก่อนสิบรอบนะครับ ผมจะเล่นไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันคุณผู้ชม จะเล่นแบบไม่ห้าวนะ เดี๋ยวมันไม่รอดนะครับ เมื่อวานก็ แจกไปที่เรียบร้อยนะครับ สิบรางวัลนะ สำหรับใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีกิจกรรมมาให้เข้าร่วมทุกสัปดาห์นะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมรอบใหม่เข้ามาอีกนะครับ มาลุยต่อเลยครับทุกผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ ivip ไนน์ นะครับ หากใครสนใจที่อยากจะเล่นตามก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้แล้วกันนะครับ โอ้โห คอมโบแตกนอกได้มาที่ สามพันห้าร้อยสิบห้า บาทนะท่านผู้ชม มา ยัด bet ร้อยไปเลยครับผม ลงเพื่อน ป๊าบเข้าให้ โอ้โห เรียบร้อย มารอบนี้ล่วงแน่นอนนะครับ bet ร้อยไม่แตกนี่ โอ้โห โคตรอายเลยนะท่านผู้ชม แม่เปิดตัวมาได้ซองทองนะครับ เอาจริงๆแล้วผมว่าเกมนี้เวลาได้ลุ้นเข้าฟรีก็คือ ยากเหมือนกันนะ ยากตรงที่ว่า ต้องลุ้นให้ตัวคูณกับซองแดงหรือว่าซองทองลงช่องอ่ะท่านผู้ชมมันยากตรงนี้แหละนะครับ มา รอบสุดท้ายครับผมมีตัวต่อหรือเปล่า เอาหน่อยเถอะเพื่อน โอเคสวย แหมเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆครับ ดูซิว่ารอบนี้จะได้กี่เท่านะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็ สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ แต่ผมว่าช่วงนี้เกมค่าย พี จี นี่คือแบบ มันมีเกมใหม่เข้ามาเรื่อยๆอ่ะท่านผู้ชมเกมใหม่ คือเกมเก่าเนี่ย มันมาปุ๊บคือ <laughs> เล่นแทบจะไม่ทันเนี่ย เออ แหม ไหลไปยาวๆครับผม เฮ้ยแต่ผมว่ารอบนี้มาดีอยู่นะท่านผู้ชม สองทองสองสองซองนะครับ โอ้โหลิ้นพันว่ะ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเพื่อน ขอแค่ซองแดงอีกซองหนึ่งนะครับ ได้เปล่า ผมว่า น่าจะได้เลยนะ ได้ไหมเพื่อน โอเคสวย ยังมีโอกาสลุ้นนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บตัวคูณไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม มาตอนนี้ผมได้ สามสิบสาม มาแล้ว สองช่องนะครับ ไปรอบสุดท้ายมีตัวต่อหรือเปล่า เต็มช่องไปเลยครับ รอบนี้ โอ้โห จบเลยครับท่านผู้ชม แม่ ดูซิว่ารอบนี้ได้กี่เท่านะครับ เยอะอยู่นะ โอ้โห ได้มาที่ สามร้อยห้าสิบสี่ นะครับ คูณหนึ่งร้อยไปเลยครับคุณผู้ชม ได้มาที่ สามหมื่น นะครับ อื้อหือ สามหมื่นห้าพัน นะ โอเคครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่า เลิกเลยแล้วกันนะครับ เอาทุนเข้ามา ห้าร้อย นะ <laughs> เกือบไม่รอดนะคุณผู้ชม โอ้โห เกมใหม่ เจอแบบนี้นี่เข้ามาเล่นบ่อยหน่อยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ